เก็บตกบรรยากาศงานแต่งเจเจ แพร เอมเมอรี่ จัดที่วัดเรียบง่ายใจฟู จัดเล็กๆเรียบง่ายแต่งกันที่วัด ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง เจเจ เจต กลิ่นประทุม น้องชายของนักแสดงสาวเอมมี่ กลิ่นประทุม และนักแสดงสาว แพร เอมเมอรี่ หรือแพรบับเบิ้ลเกิร์ล หลังจากเข้าพิธีวิวาห์ตามประเพณีไทยไปเมื่อ สิบแปด มกราคม ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ล่าสุดเอมมี่ กลิ่นประทุมได้แชร์ภาพบรรยากาศงานมงคลของน้องชายสุดที่รัก พร้อมแคปชั่นความในใจว่า สง่างามมาก สวยงามมาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบ และรู้สึกแก่นิดนึง แต่ก็คงต้องทำ ขณะที่หนุ่มเจเจก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเล่าถึงเหตุเลือกจัดงานกันเรียบง่ายที่วัดเพราะเหตุนี้ งานแต่งงานทำบุญที่วัดด้วยกันของครอบครัวทั้งสองฝ่าย เป็นไอเดียของแพรที่อยากจัดงานเล็กๆทำบุญด้วยกัน แต่เป็นงานที่ชอบมากรู้สึกแฮปปี้และอบอุ่น ขอบคุณครอบครัวที่มากันครบเลย ไม่เจอญาติๆแบบครบคนมานานมากแล้ว ต้องลงภาพเก็บไว้ดูเยอะหน่อย